สำนักการระบายน้ำ กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับข่าวสำนักการระบายน้ำสำหรับช่วงต้นฤดูฝนอย่างช่วงขณะนี้สำนักการระบายน้ำได้เตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพมหานครในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการลอกท่อระบายน้ำการขุดลอกคูคลอง การเปิดทางน้ำไหล และวันนี้สำนักการระบายน้ำโดยกองเครื่องจักรกล จะดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วม รายละเอียดในการติดตั้งจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับคุณอาสาสุขขัง หัวหน้ากลุ่มงานบริการเครื่องสูบน้ำหนึ่งกองเครื่องจักรกลสำนักการระบายน้ำ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะการติดตั้งเครื่องสูบน้ำในวันนี้มีรายละเอียดในการติดตั้งอย่างไรบ้างคะ
ครับวันนี้กองเครื่องจักรกลนะครับก็มาดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ แบบคอลัมน์นะครับขนาด สี่สิบแปด นิ้วนะครับความสามารถสูบ สาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเพื่อสูบน้ำจาก คลองหลุมไผ่มาทางไปลงคลองลาดพร้าวนะครับผม
จุดที่ติดตั้งนี้เรียกว่าคลองอะไรนะคะ
คลองหลุมไผ่ครับตรงตรงนี้ กองระบบระบบคลองนะครับก็มาดำเนินการทำทำนบเอาไว้นะครับแล้วก็เราจะดำเนินการสูบ เร่งระบายน้ำนะครับจากคลองหลุมไผ่เพื่อจะลดระดับน้ำในพื้นที่นะครับผม
การดำเนินการในวันนี้ใช้กำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยกี่นายอะคะ
ครับวันนี้หน่วยของเราเนี่ยก็มีทั้งหน่วยติดตั้งนะครับหน่วย เบสนะครับแล้วก็รถยกนะครับเพื่อจะมาดำเนินการก็รวมเจ้าหน้าที่ประมาณ ร่วมยี่สิบคนนะครับผม
และในการดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเนี่ยค่ะทั้งก่อนทั้งระหว่างดำเนินการและหลังการดำเนินการติดตั้งเนี่ยมีปัญหาและอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ปัญหาอุปสรรคเนี่ยสภาพพื้นที่ก่อนนะครับก็ สภาพพื้นที่ก่อนว่าจุดติดตั้งอ่ะมันเข้าเข้าเป็นยังไงบ้างนะครับพื้นที่ริมคลองเนี่ยก็ปัญหาเรื่องดินดินอ่อนเราก็ต้องระวังในเรื่องที่รถยกเข้าเข้าใกล้ๆริมตลิ่งนะครับปัญหาที่สองพอเราติดเครื่องสูบน้ำไปแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า ขยะในคลองนะครับขยะในคลองก็พอสมควรนะครับเราก็ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็มีหน่วยของกองระบบระบบคลองนะครับ ตามเก็บอยู่แล้วนะครับแต่ว่า มันก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ ครับผม
แล้วสุดท้ายนะคะ อยากจะฝากอะไรให้ประชาชนในพื้นที่นะคะ เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมบ้างไหมคะ
ครับในการที่ประชาชนจะมีส่วนร่วมได้เนี่ยสิ่งสิ่งแรกเลยนะครับคือเรื่องการทิ้งขยะริมคลองนะครับถ้าเรา ประชาชนที่อยู่สองสองฝั่งคลองเนี่ยไม่ทิ้งขยะลงมาเนี่ยก็จะไม่ได้เกิดปัญหามาที่เครื่องสูบน้ำของเรานะครับถ้าเกิดขยะมันเข้าเครื่องสูบน้ำเนี่ยมันก็จะจะทำให้ เอ่อเครื่องเครื่องไหม้ได้มอเตอร์อาจจะไหม้ได้นะครับเราก็ต้องซ่อมต้องเสียงบประมาณในในในการดำเนินการนะครับก็จะฝากถึงประชาชนที่อยู่ริมริมสองฝั่งคลองนะครับว่าในเรื่องของขยะการดูแลเรื่องขยะเรื่องกิ่งไม้เรื่องเศษวัสดุอะไรต่างๆนะครับก็จะฝากตรงนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นรายละเอียดในการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร อย่าลืมนะคะ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับสำนักการระบายน้ำแล้วกลับมาพบกันใหม่กับข่าวสำนักการระบายน้ำสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน ความหวังความหวังที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี ทุ่มเทชีวิตนี้สร้างสรรค์